ขอชมลูกค้าคนนี้เลยนะคะ หุ่นดีมากๆเลยนะคะ สั่งตัด ชุดนี้มานะคะ ลูกค้าอยากได้หางปลาทวิตนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อเป็นคอปกนะคะ โดยใช้ผ้านกยูงพระราชินี ตัวนี้นกยูงพระราชินียังมีหลายสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าชมพู กรม ครีมนะคะ ฟ้า แล้วก็เหลืองเขียวนะคะ สียังมีครบเลย สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ผืนละ ถ้ายังไม่ตัดนะผืนละ250 บาทนะคะ ถ้าสั่งตัดก็นะคะ ราคาประมาณนี้ก็คือค่าตัด 1,400 นะ ชุดนี้ทางร้านตัดอัดกาวให้เรียบร้อยนะคะ งานสวยมากๆเลยนะคะ ก็ใครสั่งตัดชุดนี้มารอรับได้เลยค่ะ